7 สุสานศักดิ์สิทธิ์สถาปัตยกรรมแห่งความตายที่งดงามจับใจ อันดับที่ 7 สุสานเรโกเลตาจากอาร์เจนตินาที่ฝังศพของชนชั้นสูงและอดีตประธานาธิบดี เต็มไปด้วยประติมากรรมอาร์คเดโค บาร็อกและโกธิก งดงามราวพิพิธภัณฑ์กลางแจ้ง อันดับที่ 6 สุสานไฮเกตจากอังกฤษ สุสานเก่าแก่สไตล์วิกตอเรียน ใต้ร่มไม้ใหญ่ และสุสานแบบนีโอโกธิกเสมือนเดินเข้าไปในนิยายลึกลับสมัยศตวรรษที่ 19 อันดับที่ 5 สุสานชิมิเตโรโมนูมาเตเล จากอิตาลี แกลเลอรี่ของหินอ่อนอันวิจิตรรูปปั้นสลักที่บรรจงทำด้วยฝีมือระดับ masterpiece ของศิลปินอิตาลี อันดับที่ 4 สุสานกรีนวูดจากสหรัฐ สุสานประวัติศาสตร์ในนิวยอร์ก โดดเด่นด้วยภูมิทัศน์แบบอุทยาน และอนุสรณ์แบบนีโอคลาสสิกงามสงบ อันดับที่ 3 สุสานจินซีฮ่องเต้จากจีน สุสานใต้ดินของจักรพรรดิองค์แรกแห่งจีนที่ฝังทหารดินเผานับพันนาย แต่ละตัวมีใบหน้าไม่ซ้ำกันเลย ศิลปะและอำนาจรวมอยู่ในที่เดียว อันดับที่ 2 ทัชมาฮาลจากอินเดีย สุสานแห่งความรักอันยิ่งใหญ่ สร้างด้วยหินอ่อนขาว สลักลายดอกไม้และโครงกวีอิสลาม เป็นสุสานที่เปรียบดังบทกวีที่จับต้องได้ และอันดับที่ 1 ศาลอิหม่ามเรซอ จากอิหร่าน ศาลเจ้าอิสลามที่บรรจุร่างของอาลีอัลลิดา ซึ่งถือเป็นอิหม่ามองค์ที่ 8 ในศาสนาอิสลามนิกายชีอะห์เป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เต็มไปด้วยกระเบื้องโมเสกน้ำพุลวดลายเรขาคณิตวิจิตรบรรจง ราวกับพระราชวังแห่งสวรรค์ แล้วคุณคิดว่าสุสานไหนสวยงามที่สุดใน